ถ้ามือนี้ได้ที่กินดีดีป่ะ
หน้า
ครับบอกทำเลบอกทำเลกันนะ
ให้ผม เอ่อให้ผมดูแลครับหน้าผมบอกให้เปิดไฟเปิดยังครับ นี่ครับ นี่ครับเราเจอโอ้โหอยู่ด้วยกันนะครับ นะค่ำคืนนี้นะครับ อ่าค่ำคืนนี้
อันนี้เขาเอิ้นยังนี่หอมแก้มเขาเอิ้นยัง
หอมแก้ม
บ่แม่นภาษาฝรั่งเขาเอิ้น
เอียงก็ ภาษาฝรั่ง
ทักทาย
เอ่อ วัดวัดวัดเจอ
หอมแก้ม
แก้ม จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเออจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคครับเยี่ยม
จุ๊บจุ๊บอ๋อโอเคโอเค เจอเจอ
Oh,
เจอ
yeah. Oh,
โอเคโอเค happy happy อืม นี่ครับน้องไส้ก็มากินน้ำครับ แต่ว่าเป็นคุณหมอแล้วมื้อนี้
ไม่เรามึงขึ้นครับ เอ้ยมึงขึ้นมากินเหล้า
อืม
รถรถนะรถยิปโป้
ครับผมดีเอาผักขามาใส่ครับมื้อนี้ นี่ครับเก็บผักขาแบบสดๆเลยครับ นี่ครับผักขาแล้วครับ เอาพอได้กินครับ โอ้โอ้ นี่ครับคือยอดผักขาครับ ครับพอสำเนียงครับ ครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อันครับ ไปไหนเพื่อน
อากาศเนาะ
น่ะเขาว่าแล้วว่ะมันขาดอันนี้ไป
บอกว่ามึง
<laughs> ตัวนะครับ ลองมึงก่อน เป็นไง
โอ้มันดีว่ะเห็ดเผาะมันบ่มีหีบเลย
นี่ครับต้องดูด่วนครับ นี่ครับแกงเห็ดเผาะครับ
เสนามเอาเจาะอันนี้คือแกงเห็ดแกงหน่อไม้ใช้เห็ดเผาะอันนี้ เดี๋ยวจะแปลงเป็นเมนูมาให้เบิ่งครับจักหน่อย หอมผักขาแซ่บมาก
อืม อืมอร่อยไม่ใช่แบบ
หอมอยู่
กระเป๋า นอน
เอ้ยสุดยอด ลงโตไปแล้วครับการปรุงสุดยอดมาก
ครับ ครับอีตูครับ อืม เดี๋ยวครับไปซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวซิมมาเบิ่ง ครับ จะซิมครับ
นี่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 
เฮ้ย
ไหนนะ
พอแล้วน้อง
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
นี่ตกนี่เนาะเฮ็ดแต่เป็น <laughs> ฮ้อนดี ฮ้อนครับท่านผู้ชม โอ้ยพ่อ อืม ใช่ไหมเนาะ
แกงเห็ดเพาะครับ ไม่เคยกินจักเดือ
ไม่เห็นไม่ได้
ปีนี้ผมจะได้กินเลย
ไม่เห็นไม่ได้อยู่
ไม่เห็นแม่ได้ครับ ผมว่ามีปลาแดก เป็นร้อยกินเอา
น้องชายครับ สิสิมาอยู่สามไทยนำกันแล้ว เป็นไงน้อง เห็ดเพาะล้นเลย
กิโลละ แปดร้อยครับ
ตอนขึ้นไหม ตอนนี้เลย
ตอนนี้เหลือสองร้อย
ตอนนี้สองร้อย
ครับ
เงินละยี่สิบบาท
โลละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ
เอาอีกนะน็อต
ของดีบ้านเขาครับ
มึงไอ้เดี๋ยวให้น็อตกิน
มันมีของแท้ของปลอมเนี่ยเห็นผัว
หน่อไม้น็อตน็อตกินคำใหญ่เนาะเบิ้งเบิ้งฟังเบิ้งไอ้ก่อน
ของแท้ของแท้
โอ้ มันเผ็ดได้มันเผ็ด
เบ็ดดีเด้อเบิ้งเบิ้งเอาเอาตอนน้อยๆนี่ตอนน้อย ภาษาบ่แซ่บเลยเนาะ
มันเห็ดเพาะเขาเอิ้น เห็ดเพาะหนัง
เฮ็ดพอนางครับอันนี้
เห็ดเพาะไฟนี่สิ ยังก่อนแตก
อืม
ๆเอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
โอ้ในการ
ไป
เป็นไง
แล้วจะไปสู้พ่ออกินได้
แต่เก่าจะได้เงินทุกทีสิบห้ายังสิแม่นี่ก็เลท